เดียวชนเสา แล้วก็กินรีร่วงลงมาทับเอาบริเวณลำตัวและใบหน้า
แกชนเหรอ
ก็เอ็มเบื้องต้นพี่แก
อะไรนะครับ
อ่าคนขับรถ
จับดูมันเป็น
<laughs>
เจ็บหนักไหมไม่รู้คน
เห็นว่าหน้าหน้ายุบ พี่ช่างนู่นบอกผมไปถามมาอ๋อตำรวจเขาไม่ยกไว้ทีละ
ไม่ไม่
แล้วก็มันก็เข้าตรงเสาพอดีนะผมว่านะ
ใช่ครับ
เพราะว่าล้อหน้าอะไรไม่เป็นไรดีใช่ไหม ตอนตอนที่เขาชนนะครับตอนนั้นพี่พี่พอทราบข้อมูลพอเห็นไหมครับว่ายังไงบ้างครับ
ครับผมประมาณเวลาเก้านาฬิกาตรงครับผมผมกำลังนั่งทำงานอยู่แล้วก็ผมได้ยินเอ่อรถอะขับรถผ่านมาน่าจะมาเร็วพอสมควรแล้วคือ ด้านหน้าด้านหลังไม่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 มีไม่มีรถผ่านนะผมเห็นแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงดังปึ้งแล้วผมก็เห็นเหมือนกับหมวกอะลอย
ครับ ครับ
แล้วผมก็เปิดกล้องวงจรปิดดูก็คือเหมือนเขาขับรถมาเร็วมากเร็วเร็วพอสมควรแหละแล้วก็เหมือนหน้าจังหวะเบี่ยงเบี่ยงโค้งอ่ะแล้วเหมือนหน้าเขาฟาดกับตรงเสาเกาะกลางเลย
ครับ
พอฟาดแล้วก็ทั้งหมวกและตัวเขากระเด็นลงจากรถครับผมเนี่ยเหตุการณ์ที่ผมเห็นประมาณนี้แล้วผมก็รีบวิ่งไปดู
ครับ
ใช่ครับผมแล้วหลังจากนั้นก็คือนั่นแหละก็จะมีพี่พยาบาลที่ผ่านมามาช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็มีเนี่ยตำรวจเข้ามาแบบจัดการบริเวณอย่างเงี้ยครับผม
อาการเป็นยังไงบ้างที่พี่รู้ที่พี่เห็น
อาการที่เห็นคือเบื้องต้นคือหน้าน่าจะผมเห็นหน้ากระแทกน่าจะเป็นน่าจะยุบ
ครับ
ยุบยุบพอสมควรแล้วก็เขายังครองสติได้อยู่แต่ว่ารู้สึกว่าตอนที่เขานอนคว่ำอ่ะเขาบอกว่าเขาจะหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ใช่ณเวลานั้นนะใช่แต่ว่าก็มีการปฐมพยาบาลแล้วก็รถกู้ภัยก็มาเร็วครับผม
อ๋อ อืมแต่ ก็คือเขายังมีสติพูดคุยได้อยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับผมยังพอประคองสติได้อยู่ครับผม
เล่าหน่อยครับที่อ่ามีกรณีรถชนเสากินรีล้มทับอะครับ
อ๋อได้ครับเอ่อเมื่อเวลาประมาณ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับของวันนี้ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกินรีตัวกินรีเสากินรีล้มนะครับแต่ยังไม่ทราบรายละเอียด ว่าล้มทับชาวบ้านก็เลยไปที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่ปากซอย ยี่สิบห้า เพชรเกษมเลยโรงพักมานิดนึงนะครับซึ่งมันเป็นหัวโค้งสรุปแล้วเป็นการเป็นอุบัติเหตุนะครับมอไซค์ลงมาจาก หน้าโรงพักมาจากหน้าโรงพัก แล้วก็แหกโค้งเข้าไปชนเสากินรีซ้ำเติมคือตัวกินรีล่วงทับลงมาโดนโดนผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับตอนนี้ก็กู้ภัยนำส่งรพ.นะครับส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะให้ดูจากจากภาพนะครับ
แล้วตอนนี้ครับ ตัวกินนารีกับเสากินนารีเราได้ประสานช่างยังไงบ้างครับ
อ่าประสานไฟฟ้าไปแล้วครับไฟฟ้าของเทศบาลนครหาดใหญ่ให้ทำการเก็บกลับทั้งหมดครับเพื่อทำการซ่อมแซมต่อไป
ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บอะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่
เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นที่ไปไปเห็นไปที่เกิดเหตุแล้วอ่ะซึ่งทางพยาบาลและก็กู้ภัยก็ได้แจ้งว่าไอ้ตัวกินเรียร่วงทับตรงบริเวณส่วนบนนะครับหน้าอกถึงใบหน้าก็ส่วนด้านแก้มยุบลงไป แต่มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหมอว่าว่าตรงไหนหักหรือหรือไม่นะครับ
อ่า ตอนอันนี้อาการเป็นไงอาการสาหัสหรือว่าไงฮะ
สาหัสเลยครับสาหัส
ตอนนั้นเขาเขามาคนเดียวใช่ไหมในในในวงจรปิด
ใช่ครับ ใช่ครับขับรถมาคนเดียวก็เข้าไปมาเบี่ยงอยู่เลนขวาแล้วมาชนเสาครับเหมือนกับเหมือนกับจะแหกโค้งมา
อ่า แสดงว่ามาเร็ว
มาเร็วพอสมควรครับอ่าเป็นผู้หญิงนะครับวัยกลางคนอ่าส่วนรายละเอียดชื่อที่อยู่เบื้องต้นอยู่ที่กู้ภัยครับ